ใน SME Guide วันนี้จะพาไปดูธุรกิจที่เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจเซอร์ไพรส์จะเซอร์ไพรส์แค่ไหนติดตามกับคุณพันธิดาเพชรรัตน์ครับ
ค่ะและความสุขสันต์ที่คุณผู้ชมเพิ่งเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือรูปแบบหนึ่งของเสิร์ฟความสุขแบบ Delivery ถึงที่ค่ะ วันนี้ SME Guide จะมาพูดคุยกับคุณนุ้ยนะคะ ว่าธุรกิจแบบนี้มีแนวคิดมาได้ยังไง และปัจจุบันนี้ประสบความสำเร็จขนาดไหนเดี๋ยวไปคุยข้างในกันดีกว่าค่ะ
คุณนุ้ยคือผู้อยู่เบื้องหลังแผนการเซอร์ไพรส์ของหลายคู่หลายเหตุการณ์น่าประทับใจมานาน 5 ปีค่ะ โดยพื้นฐานของการเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์คนรอบตัวนะคะ จึงเกิดเป็นไอเดียเปิดธุรกิจรับจ้างเซอร์ไพรส์ทุกรูปแบบขึ้นมาค่ะ ทั้งบอกรักขอเป็นแฟนขอแต่งงานวันเกิด และที่เริ่มมีมากขึ้นก็คือขอโทษค่ะ ภายใต้ชื่อบริษัท Surprise Deliverly ค่ะ ไม่ได้พูดผิดนะคะ แต่ว่าคุณนุ้ยต้องการที่จะใช้ตัว L สะกดแทนเพื่อสร้างความแตกต่างค่ะ ความท้าทายของธุรกิจนี้ก็คือการบริหารต้นทุนที่ไม่แน่นอน เพราะเป็นงานที่ขึ้นอยู่กับความต้องการเฉพาะตัวของแต่ละเนื้องานนะคะ แต่ก็มีแพ็กเกจราคาขั้นต่ำ 6,500 บาท ที่ก็จะคุ้มค่ากับความประทับใจ และใช้วิธีจ้างบุคลากรเป็นงานๆไปค่ะ
ลงทุนเนี่ยไม่ค่อยเยอะมาก เพราะว่าเป็นธุรกิจที่แบบเป็นออนไลน์ทางเว็บไซต์ไม่มีหน้าร้าน ก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำเว็บไซต์ การ develop Facebook หรืออะไรต่างๆ แต่ต้องอาศัยความใส่ใจ เพราะว่าผู้รับแต่ละคนเนี่ยนิสัยไม่เหมือนกัน ต้นทุนของเราค่อนข้างสูง เพราะว่าเราไม่มีการสต็อกสินค้าใดๆทั้งสิ้น สินค้าทุกอย่างเนี่ยมันเป็น service นะคะเป็นแรงคนแรงงาน แล้วก็ความชำนาญเฉพาะประเภท handmade อะค่ะคือต้องจัดทำทีละอย่างทีละชิ้น อย่างสมมติว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยมีส่งเป็นดนตรีอย่างแซกโซโฟนอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาผู้ชำนาญการทางด้านดนตรี จากที่แบบเคยเป็นอาทิตย์ละ2ลาย เป็นอาทิตย์ละลายอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นแบบ 2 วันครั้ง 2 วันโคลนอะไรประมาณเนี้ยและยิ่งโดยเฉพาะวาเลนไทน์ที่จะมาถึงเนี่ยบางทีเราเคยทำแบบ 16 ลายในวันเดียวกันเราก็เคย เมื่อต้นทุนสูงขึ้นเนี่ยทำให้กำไรที่ได้มาเนี่ยมันน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยมี new coming เข้ามาเท่าไหร่ คือทุกอย่างเนี่ยพัฒนาโดยใช้ประสบการณ์ของเรามาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย experience งานต่องานลูกค้าต่อรายเคสต่อเคส job ต่อ job เนี่ยจะเป็นบทเรียนให้กับเรา เราต้องใส่ความอดทน หรือบางทีความคาดหวังอย่างเช่น ลูกค้าให้เราไปช่วยง้อแฟน เราก็ต้องรองรับความรู้สึกตรงนั้นด้วยเพราะว่าอย่างบางทีไปขอโทษแล้วไม่สำเร็จ คนแบบนี้ไม่มีเวลา เป็นผู้บริหารเป็น manager เป็นคนที่แบบโทรมาปุ๊บเดียว โทรคุยกันสั่งงานกันแล้วคลิก เราต้องมีตรงนี้ให้กับลูกค้า เมื่อไปสู่ผู้รับเรียบร้อยแล้วเนี่ย feedback ที่กลับมาเนี่ยนุ้ยจะค่อนข้างจะมีคนกลับมาใช้บริการซ้ำเป็นเพราะว่าหนึ่งเนี่ยทีมงานที่เราทำเนี่ยเราทำด้วยใจยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารัก มีการเล่นดนตรีก็ทำอย่างดี คือทำอย่างมีคุณภาพ การเลือกสรรของ ดอกไม้อะไรต่างๆ ตุ๊กตาเนี่ยจะเป็นของที่ดีมีคุณภาพ เหมือนกับว่าผู้รับก็คือเหมือนเพื่อนเราเหมือนคนของเรา
ปัจจุบันมีเครือข่ายรับงานในจังหวัดสงขลาและเชียงใหม่ด้วย ส่วนจังหวัดอื่นก็สามารถจ้างทีมคุณนุ้ยไปได้นะคะ โดยรับผิดชอบค่าเดินทางเพิ่มขึ้นเท่านั้น หากจะข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านก็ยินดีค่ะ และในอนาคตก็เตรียมขยายธุรกิจรับจ้างจัดปาร์ตี้เซอร์ไพรส์แบบส่วนตัวส่วนตัวอีกด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ก็เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ทั่วไทยทุกที่ทุกเวลาจริงๆนะครับ ทั้งคุณกมลวรรณและคุณนวนันท์ถ้าเกิดสนใจจะเซอร์ไพรส์ก็ลองใช้บริการได้นะครับ
ชอบนะคะไปเซอร์ไพรส์คนอื่นเนี่ยแต่ว่าไม่ชอบเวลามีคนมาเซอร์ไพรส์นะแอบตกใจเนาะ
ต้องใช้ความสามารถเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าคิดมาไม่ดีแล้วไม่เซอร์ไพรส์ขึ้นมานี่โอ้
เดี๋ยวเขารู้ก่อนอย่างนี้นะค่ะขอบคุณคุณธีกรด้วย
ย แย่เลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เอาละค่ะก็มาดูกันต่อนะคะสำหรับสถาน